อ๋อดูกระเป๋าป้าหน่อย
ไม่เป็นไรตอนนี้มัน
คือตอนนี้ผมเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ลง
ค่ะ
เบรกเกอร์ตัวนี้มันมาเชื่อมกับตู้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมเอาเบรกเกอร์ลงก็คือไฟไม่มีที่ที่ตู้นี้แล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้ว่าจนกว่าจะซ่อมแซมปลั๊กหรือจะเรียกช่างไฟฟ้ามาก็คือ ซ่อมเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทำอะไรกับเบรกเกอร์ตัวนี้
ส่วน
นะครับส่วนตอนนี้ถ้าเกิดยังไม่ทำอะไรเนี่ยห้ามเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะ
ค่ะค่ะ
นะครับตัวที่สองเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยมันเขียนว่าแสงสว่าง
แล้วแล้วไฟที่อื่นใช้ได้
ใช้ได้ครับใช้ได้ยกเว้นเบรกเกอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับห้ามเอาขึ้นนะครับถ้าเอาขึ้นเดี๋ยวมันจะช็อตเดี๋ยวมันจะอะไรอีก
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาน้ำราดตรงตู้ด้วย
ตัวที่สอง
ครับ
ตัวสองตัวแสงสว่าง
นี่ครับเขียนว่าแสงสว่างเนี่ยครับตัวนี้เบรกเกอร์ตัวอื่นเนี่ยทุกตัวดันขึ้นปกติมีแค่ตัวเดียวที่เอาลงนะครับบอกน้องในร้านด้วยแล้วกันอย่าห้ามเอาขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ ทีนี้ผมจะเอาน้ำสาดในตู้ด้วยเพราะมันมีความร้อนอยู่ไม่รู้ว่าตัวนี้มัน มันมันมันน่าจะไหม้อยู่ครับ ทีนี้ผ้าข้างใน
อ๋อขนผ้าออกหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ่า
ขอ มาขนผ้าออก ขอแรงขนผ้าออกเนี่ยใครมามาเปิด ใครเปิดไม่มีใครเปิดเปิดเปิด
ก็อันนี้ถ้า ถ้าไม่ได้ใช้ก็จะตัดไฟก็แล้วแต่นะครับ
เพราะว่า
ถ้าไม่ได้ใช้อะไรยังไงแต่ว่า
ผ้านี่ขนออกเลยใช่ไหมคะขนออกเลยขน
ว่าเดี๋ยว
ทั้งหมดเลยครับ
ออก
เพราะว่าเดี๋ยวจะ
จะเอาน้ำราดนะครับเดี๋ยวมันเปียก
เอาเอาตะกร้ามาเลยครับตะกร้ามาใส่เลย
หมอไปเปิดสวิตช์ไฟไฟไหม้ผ้า
โอเคเดี๋ยวผมลงข้างล่างแล้วกันนะ
อ้าว ไม่รู้ไปเปิดทำไม มันเคยไหม้แล้ว มุดมามุดมาอยู่
ตั้งสองนี่ให้หน่อยครับพี่
เอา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  จะใส่ก็ไปว่างใส่ เอาไว้คุณแน่
นี่คือ ผ้านะครับผ้าผืนสีขาวๆที่เขาวางซ้อนๆแล้วก็ จนเต็มตู้แล้วก็มีคนเปิดสวิตช์ไฟดาวไลท์ ไฟดาวไลท์เกิดความร้อนสะสมจนทำให้ผ้าไหม้ เราตามหากลิ่นอยู่ตั้งนานนะครับกลับมาอยู่ที่ตู้เสื้อผ้า อาคารนี้
คนขึ้นมาอีกนะไหม
มีหลายห้องนะครับแบ่งให้เช่าหลายห้องมากน่ากลัวมากเลยก็ถ้าไม่เจอต้นเพลิงนี้น่ากลัวว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้และเกิดการสูญเสียได้
ไฟไม่มีแสงแรงเนาะ
ผมว่าโอเคป่ะ
โอเคพี่ การปฏิบัติหน้าที่วันนี้ชุดปฏิบัติการที่สามสรพพระโขนงร่วมดำเนินการ จนคลี่คลายสถานการณ์นะครับ หากปล่อยทิ้งไว้
เอฟขนาด
คาดว่าจะเกิดโศกนาฏกรรมแน่นอน เพราะว่าอาคารที่เกิดเหตุอยู่ชั้นสองแล้ว ด้านบนจะเป็นห้องแบ่งให้เช่าตอนนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ของเขาขนผ้าออกจากตู้ออกให้หมด เราจะทำการราดน้ำนะครับตอนนี้เราทำการปิดเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้ว
อย่าโซเลยกัน
ใครมาเปิดไฟโปรดทราบ
จะไฟสิไปเปิด
มันมาเปียหน่อยดิ
โอ๊ยมันก็มันก็เปิด มันเปิดหมดเลยไฟอย่างนี้